นักวิทยาศาสตร์ สามสิบสาม คนเผยผลวิจัยว่าปลาหมึกยักษ์มันคือสิ่งมีชีวิตที่มาจากนอกโลกครับ ปลาหมึกยักษ์เนี่ยอาศัยอยู่บนโลกมาก่อน ห้าร้อยสี่สิบ ล้านปีแล้วนะครับ ในช่วงที่ยุคเริ่มที่จะมีสิ่งมีชีวิตแรกๆนะครับ ดรคลิฟตันจากมหาวิทยาลัยชิคาโกเขาเผยผลวิจัยนะครับว่าปลาหมึกยักษ์เนี่ยมันมีจีโนมหรือว่าข้อมูลทางด้านพันธุกรรมนะครับต่างจากสิ่งมีชีวิตที่อยู่บนโลกนี้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพันธุกรรมในดวงตาของเขา ร่างกายที่ยืดหยุ่น หรือแม้กระทั่งการพรางตัว รวมไปถึงร่างกายของมันที่สามารถงอกขึ้นมาใหม่ได้ แม้จะถูกตัดออก มีความซับซ้อนในเรื่องของจีโนม สามหมื่นสามพัน ยีนเลยนะครับ ซึ่งมันมีมากกว่ามนุษย์เราซะอีก สิ่งที่มันเด่นไปกว่านั้นครับ ปลาหมึกยักษ์มีหัวใจสามดวง มันเป็นวิวัฒนาการที่น่าทึ่งที่สุด สิ่งที่มีชีวิตบนโลกเนี่ยมันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ แต่นี่เป็นเพียงทฤษฎีสนับสนุนนะครับว่าทำไมปลาหมึกยักษ์ถึงเป็นสัตว์ที่มาจากนอกโลก อะไรคือสิ่งที่นักวิจัยบอกว่าสิ่งมีชีวิตที่อยู่บนโลกเราไม่ได้เกิดขึ้นในโลก นั่นก็เพราะว่ามันมีสมมุติฐานที่ชื่อว่าแพนสเปอร์เมียนะครับ มันแสดงให้เห็นว่าสิ่งมีชีวิตบนโลกนั้นถูกเพาะด้วยฝุ่นอวกาศ หรือดาวเคราะห์น้อยที่ตกมายังบนโลกนะครับ ซึ่งเหตุผลที่เขาพูดมาเนี่ยมันอาจจะเป็นเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกเนี่ยมันมีอยู่ แล้วก็ถูกพวกฝุ่นอวกาศต่างๆ ที่หลุดเข้ามาในชั้นบรรยากาศของโลกเรานะครับ จนเกิดให้เป็นสิ่งมีชีวิตโน่นนี่นั่นเกิดขึ้นมานะครับ บางทีเนี่ยพวกสิ่งมีชีวิตเนี้ยมันอาจจะถูกติดมากับอุกกาบาตลงมายังบนโลก ถ้าชอบเรื่องนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ